สวัสดีครับผม สวัสดี FC ในช่วงบรรยากาศยามประมาณตี 4พอดีนะฮะ ก็ผมพามาดูเบ็ดด้วยกันครับผมก็เนี้ยมากับพรานพีทนะฮะนี่ฮะ มาลงไว้อยู่ที่10ฝรั่งครับผม <laughs> ผมเห็นมีดึงอยู่2หลัง แต่เดี๋ยวเราไปดูด้วยกันว่าจะตัวมันจะใหญ่ขนาดไหนนะครับผม เห็นดึงๆอยู่นะแต่ยังไม่เห็นตัวเลยเดี๋ยวเราไปดูด้วยกันนะผมเนี่ย ก็หมายจะเป็นเนี่ยคลองน้ำขึ้นนะผม เนี่ยเดี๋ยวให้พรานพีทเก็บเลยผมก็อันไหนที่ว่า ยังไม่โดนอันไหนก็เก็บเลยฮะอ่ะ ไปเดี๋ยวผมพาไปดูฮะ มาฮะ นี่ครับ ใส่ไว้ตรงเนี้ย3หลังเลยหลังนี้เป็นไง หลังนี้ก็ยังนิ่งนะ นี่ หลังนี้ก็ยังนิ่งอยู่นี่ฮะหลังนี้นี่ผมใส่นี่ดูนะ ท่านผู้ชม โหคันบิดไปเลยอ่ะ อ๋อ
โอ้ยเชี่ยตัวเบลอเลย
เห็นไหม เห็นไหมเอ่ย โอ้ยเอาอีกแล้วเนาะท่านผู้ชมเห็นไหมเอ่ยเห็นหางไหมเนี่ย โน่นโน่นโน่นหัว เอา พันพิษ พัน โอ้เอาเรื่องอีกแล้ว โอ้ยโอ้ เอาเรื่องอีกแล้วเอาเรื่องอีกแล้ว ตัดหญ้าตัดหญ้าก่อน โอ้ เหนียวไหมอันนี้เหนียวด้วยเหมือนเมื่อวานอ่ะ โอ้โห เอาเรื่องอยู่นี่ เหนียวดึงออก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 ไปดึงไว้ ดึงอันอื่นก่อนดึงอันอื่นก่อนที่เนี่ยดึงอันอื่นก่อนนั่นน่ะ แล้วกดดึงคันออกดึงคันออก นี่ อันแหละ เอาค่อยๆดึงสาวมา สะบัดตามตัวมา ไม่ใช่ไม่ใช่ดึงปลามา ได้ไหม ดึงปลามา
หนึ่งไม่ได้
ไปดึงสวนแรงนะไปดึงสวนแรงนะมางี้จับงั้นก็ไม่เข้าดิ นั่นแหละมันก็ติดกันดิ
ไปยังไงเนี่ย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้ยเอาเรื่องอยู่นี่ท่านผู้ชม นี่แหละอย่างงี้เอาโห เดี๋ยวโหกินกลืนไหม
คืน
กลืนเดี๋ยวตัวนี้โหตัวสวยเลยท่านผู้ชม7 ขีดนะผมเนี้ยโอ้ โหไม่ต้องกลัวหลุดเลยนู่นตัวเบ็ด ยันในเลยฮะ <laughs> เอาไปเดี๋ยวเราไปดูเอาอีกไปดูกันอีกตัวนึงเดี๋ยวผมขอเก็บตรงนี้ ตรงนี้อีกหนึ่งหลังนะ ตรงเนี้ย มีดึงอยู่ ดูด้วยกันไหนเนาะเนี่ยแถวนี้แหละ เนี่ย ดูหน่อยเลย มาอันที่นะ น้ำขึ้นมาแล้วผมเนี่ยไวมากเลยเมื่อคืนนี้ตรงนี้ยังไม่มีเลยนะฮะ ยังไม่มีเลย วันนี้เต็ม เห็นไหมเอ่ย มา เนี่ย ตัวอะไรเนาะ ดิ้นไหมดิ้นดิมันยังดิ้นอยู่เมื่อกี้ยังเห็นมันดิ้นอยู่ อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้ นะฮะ ตัวอะไรเห็นตัวยัง หรือยังเลย
เห็นแล้ว
เห็นแล้ว
ปลาช่อน
ช่อนเหรออ้าว เหนียวด้วย โอ้ตัว ไม่ตัวผมตัว ป๊อกไซป๊อกไซป๊อกครับผมไซป่นไซป่นตัวนี้ เนี่ย ปลาน้ำขึ้นนะฮะโอ้นี่ครับผมโอ้ ได้ป่นเนอะป่นถ้วยใหญ่เลยนะผมเนี่ยอ่ะ โอ้สวยสวยสวย ฮะไปมาสรุปผลงานของเราด้วยกันนะวันนี้นี่ครับผมโอ้วันนี้ ไซส์เนี่ยครับผมประมาณ 7-8 ขีดนะฮะ ไซส์กำลังสวยเลยตัวนี้ ว่ากินกลืนเลยผมตัวนี้นะฮะทากลิ้นหมานะฮะ นี่ครับผมแล้วก็ ตัวเมื่อกี้นี้ฮะเนี่ย <laughs> ไซส์ป่นไซส์ป่นผมตัวนี้ แม่ได้ป่นถ้วยใหญ่เลยผมนี่ <laughs> เบ็ดเอามาเนี่ยฮะอยู่ประมาณ10 กว่าหลัง10 กว่าหน่อยๆไม่ถึง20ละเนี่ยปลากิน เบ็ดจมน้ำเลยฮะน้ำขึ้นครับผม <laughs> โอ้ยเอาก็โอเคก็ฝากติดตามช่องช่างสายล่าคนทำมาหากินและช่อง YouTube ช่างสายล่าคนทำมาหากินด้วยนะครับผมขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับผม